ทุกวันนี้เรายังนำเข้าน้ำมัน
นำเข้าน้ำมันเป็นส่วนใหญ่ครับ
เยอะกว่าที่เราผลิตได้
เราผลิตได้ประมาณแสนสี่แสนห้านะฮะแล้วเราใช้ประมาณแปดเก้าแสน
มีข้อมูลต่างกันเยอะบอกว่าเราผลิตได้มากกว่านั้นไม่จริงใช่ไหม
ไม่จริงครับ คืออย่างนี้นะฮะเล่นกันที่ตัวเลขเวลาเราพูดถึงว่าใช้น้ำมันเท่าไหร่เนี่ยกำลังการกลั่น ของประเทศเนี่ยมันอยู่ประมาณใกล้ๆล้านบาร์เรล นะฮะแล้วพอเราพูดว่ากำลังการกลั่นกำลังการผลิตเนี่ยคนก็จะบอกว่าอ๋อนี่กำลังผลิตน้ำมันดิบบิดเบือนอีกแล้ว
ฮะ
เป็นกำลังการผลิตน้ำมันสำเร็จรูปกำลังการกลั่น
อ๋อ เวลาบอกว่าเราผลิตได้ไปบอกถึงน้ำมันสำเร็จรูป
ใช่ครับ
เพราะเรามีนำเข้ามาแล้วกลั่น
ใช่ครับ
ได้น้ำมันสำเร็จรูปรวมแล้วปีหนึ่งประมาณล้าน
ใช่ครับ ประมาณล้านบาร์เรล
ล้านบาร์เรลก็บอกว่าเราผลิตได้ล้านบาร์เรล
ใช่ครับ ใช่ครับแต่มันเป็น
แล้วเราใช้อยู่สี่แสนทำไมต้องนำเข้าวะอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ที่ผลิตได้คือผลิตน้ำมันสำเร็จรูปได้ไม่ใช่ผลิตน้ำมันดิบได้
อ่า ก็แปลว่าเรากลั่นด้วยแล้วเราต้องส่งออกด้วยเพราะมันถ้ารวมแล้วมันเยอะกว่าที่เราใช้อยู่ถูกไหม
ขออนุญาตแยกเรื่องส่งออกเรื่องส่งออกเนี่ยสำหรับน้ำมันสำเร็จรูปเนี่ยเวลาเรากลั่นน้ำมันดิบเนี่ยเราจะได้น้ำมันสำเร็จรูปหลายอย่างนะฮะ แต่เนื่องจากในประเทศไทยเนี่ยเรามีการบิดเบือนราคาพลังงานอย่างเช่นน้ำมันดีเซลต้องไม่เกินสามสิบบาท
อืมฮะ
นะฮะ ทำไมต้องสามสิบบาทนี้ไม่ทราบนะฮะแต่พอ
รัฐาบอกว่ามัน
เบนซินมันสี่สิบบาทดีเซล
มันต้องไม่เกินนั้น
คือเขาบอกว่าดีเซลเป็นน้ำมันของคนจนก็เลยต้องสามสิบบาททุกวันนี้ก็ยังสามสิบบาทอยู่นะฮะพอตัวหนึ่งมัน
ครับ
fix เนี่ยนะฮะ
บี เอ็ม ดีเซลขายดีเลยนะ บี เอ็มของคนจน
โอ้ดีมาก
บี เอ็มดับเบิลยู
ใช่
ดีเซล
เป็นเบนซ์ก็ของคนจนนะฮะ
ครับ
สองยี่ห้อนี้
เบนซ์ดีเซลของคนจน
เป็นรถของคนจนนะฮะ
ครับ
ก็สามสิบบาทแต่ขณะอีกตัวหนึ่งมันสี่สิบกว่าบาทแต่จริงๆราคาในตลาดโลกของสองตัวนี้มันพอๆกัน
ครับ
นะฮะเมื่อเป็นเช่นนั้นเนี่ยมันก็จะมีการบิดเบือนโครงสร้างการใช้ในประเทศไทย
ฮะ ครับ
นะฮะแน่นอนของถูกมันจะเป็นคนใช้เยอะ
ฮะ
นะฮะพอ
กลายเป็นกลายเป็นไอ้ไอ้ความบิดเบือนนี้ทำให้คนแห่ไปใช้
ใช่ครับ
เยอะ
เอาก็คนถอยรถเบนซ์รถรถของคนจนออกมาเยอะ
อ่า ครับ
เบนซ์กับบีเอ็มเนี่ยถอยมาเยอะมาก
ครับ
ทีนี้เมื่อมันบิดเบือนเนี่ยของที่เราขายผลิตออกจากโรงกลั่นเนี่ยบางอย่างก็จะขาดบางอย่างก็จะเหลือ
อ๋อเพราะมันไม่ได้ใช้ตามสภาพธรรมชาติ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่า
คือเวลาเราบอกราคาตลาด
ไอ้เหลือจึงต้องนำส่งออก
เหลือต้องส่งออกบางตัวแล้วนำเข้าในบางตัว
ครับ
เขาก็ไปบอกว่าเนี่ยทำไมคุณต้องส่งออกบอกเอาแล้วจะให้ทำไงมันเหลือ
อ่า
แล้วทำไมไม่ใช้ให้หมดก็มันใช้ไม่ได้เพราะเราบิดเบือนน่ะ
อ่า
นะฮะ
เอออันนี้ผมผมไม่ไม่เคยได้ยินคำอธิบายแบบนี้ส่วนมากก็จะบอกว่าอ้าวไม่พอทั้งนำเข้าทั้งส่งออกอีกอะไรวะอะไรเงี้ย
นะฮะอันนี้ก็จะเป็น ใช่ครับ
อ่า
อันนี้นะฮะจะเห็นดีเซลอยู่ทางขวามือ ยี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า บาท ที่เหลือเนี่ยเบนซินเนี่ยขึ้นไปถึง สี่สิบเจ็ด
สี่สิบเจ็ดฮะ
สี่สิบ สิบ สามสิบเจ็ด สามสิบสี่นะฮะพวกนี้จริงๆราคาในตลาดโลกพอๆกันนะฮะ
ครับ
แต่ว่าที่มันแตกต่างเนี่ยเพราะว่าภาษีเพราะว่าอะไรต่างๆราคาหน้าโรงกลั่นที่สิงคโปร์ก็ไม่ได้ต่างกันมากมายราคาสำเร็จรูปพวกนี้
ครับ ครับ
เรื่องที่เป็น artificial ที่เกิดขึ้นในประเทศนั้นนั้นตัวสาม ยี่สิบเก้าบาทเนี่ยเราก็กดให้มันต่ำมาก จนไม่มีภาระภาษีไม่มีอะไรเลยเนี่ยนะฮะ
อืม อ๋อ
ทีนี้พอลงกลั่นกลั่นออกมาเนี่ยเพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์อย่างนี้เนี่ยนะฮะมันมันไม่ balance จริงๆดีเซลเราใช้มากกว่า เบนซินทั้งกลุ่มนี่เกือบสองเท่าตัว
คือเบนซินทั้งตระกูลเนี่ยมารวมกันยังไม่ได้ครึ่งหนึ่งของ
ครึ่งประมาณครึ่งหนึ่งของดีเซล จริงๆโรงกลั่นเนี่ยจะผลิตออกมาได้เท่าๆกันนะฮะ พอชั่นเนี่ยออกมาได้เท่านั้น
มันต้องเหลือแน่ๆถ้าอย่างนั้น
มันก็ต้องเหลือเหลือตัวนี้ต้องเหลือแน่ๆตัวนี้ต้องขาดแน่ๆเป็นไปตามกฎของตลาด
ก็ต้องผลิตให้ตัวนี้พอใช้
ใช่ครับ
ซึ่งไอ้นี้จะต้องเหลือ
ด้านนี้จะต้องเหลืออ่าถูกต้องครับผม
อ่า อ่า
แล้วเหลือเราก็ต้องส่งออก
อ่า
นะฮะของนี้มันเก็บไว้ไม่ได้มันล้นถังมันก็ต้องส่งออก
อ่า
นะฮะ
ดีเซลเราถูกที่สุดในโลกไหม
ไม่ที่สุดในโลกหรอกครับมีหลายๆประเทศเนี่ย subsidize มันแต่เป็นราคาที่ถูกมาก สามสิบบาทนี่ถูกมาก
เอาเอาในภูมิภาคเนี่ยผมเห็นเมื่อกี้เห็นแวบๆราคา แอล พี จี เราถูกกว่าทั้งอาเซียนเลย
ถูกมากครับ เอ่อเอาข้างบ้านเรานะฮะที่เขาขนข้ามแดนไปเนี่ยสี่สิบกว่าบาทสี่สิบหกบาทสี่สิบเจ็ดบาทเนี่ยของเราเนี่ยนะฮะ
อ่า สิบแปด
ตีซะว่า ยี่สิบบาทก็แล้วกันนะฮะเนี่ยนะฮะ
อ่าตีกลม
อันนี้มีราคาอ๋อนี่น้ำมันดีเซลกับเบนซิน
อ๋อนี่น้ำมัน
อ่าพูดถึง แอล พี จี เขาคลิกไม่ทันละ แอล พี จี ข้างบ้านเนี่ยสี่สิบกว่าบาท ของเราเนี่ยนะฮะ สิบแปดบาทห้าสิบตีซะว่ายี่สิบบาท นะฮะเนี่ยเนี่ยครับผม นะฮะ งั้นราคาของลาวเนี่ยสี่สิบแปดเวียดนามสี่สิบหกกัมพูชาสี่สิบสามพม่าสี่สิบห้า มาเลเซียยี่สิบมาเลเซียยี่สิบเพราะก็เป็นเป็นประเทศในกลุ่มโอเปกผู้ส่งออกน้ำมันนะฮะ ของเราสิบแปดบาทฉะนั้นสมมติว่าผมเอาข้ามไปลาวเนี่ยนะฮะความแตกต่างนี่มันเกือบยี่สิบบาทอะ
โอ้โหเยอะ
ตีซะว่ายี่สิบบาทก็เลยไม่ต้องคิดสามสิบบาท
ผมว่ามันต้องทะลักไปเลยล่ะไม่ใช่
อ่ะทีนี้ถังสี่สิบแปดกิโลถังหนึ่งนะ
กำลังคิด โลนึงกำไร ส่งไปขายที่นู่นโลนึงกำไรทันที สามสิบบาท
แต่มันโอเคอาจจะมีค่าใช้จ่ายค่าขนส่ง ถังสี่สิบแปดกิโลถังสูงๆนั่นนะฮะ
ฮะ
สี่สิบแปดกิโลถ้ากิโลนึงได้ยี่สิบบาทคูณกันนี่มาประมาณพันหนึ่งอ่ะใกล้ๆพันหนึ่ง
โอ้โห
ฉะนั้นผมขนไปวันละห้าถังเนี่ย
เออเขาก็ห้าพัน
พันหรือสองพันนะพันหนึ่งใช่ไหม เออห้าสิบกิโลกิโลยี่สิบบาทพันหนึ่งผมขนไปห้านั้น ข้ามแดนไปนี่ผมได้ห้าพันนะ
เออ
ฉะนั้นรถทัวร์รถตู้เนี่ยมันจะมีอยู่ห้าถังเวลาวิ่งข้ามไป
เออ
วิ่งไม่กี่กิโลเนี่ยได้พันหนึ่งต่อถัง
อืม
ห้าพันเนี่ย วันนั้นมีค่าผ่อนรถเรียบร้อยแล้ว พอเราไปบิดบิดเบือนเนี่ยมันก็จะมีสภาพแบบนี้ นะ
อืม
แต่ว่าการขึ้นราคา แอล พี จี ในครั้งนี้ทางกระทรวงพลังงานเขามีมาตรการนะครับ
ครับ
มีอยู่กี่ล้านครัวเรือนนะ สิบสี่ล้านครัวเรือนที่เขาแยกออกมาคนจน
บางทีบางทีไม่ไม่ฟังไม่หาข้อมูลอะไรแล้วฟังอย่างเดียวก็เหมือนกับว่าโหเราเราโคตรลำบากเลยเราใช้ของแพงที่สุดใน ในในโลกเลยว่าอะไรเงี้ยนะฮะอืม
คือ
ความรู้สึก
ทุกๆวันก็จะพูดอย่างนั้นน้ำมันแพงน้ำมันแพง นะฮะ
ก็โอเคเข้าใจแล้วครับ อ้าวต่อไปน้ำมัน
อันอันนี้เป็นราคาน้ำมันของคนไทยอยู่กลางๆนะฮะดีเซลนี่เราเกือบที่สุดในโลก นะฮะเราแพงกว่าคือมาเลเซีย กาตาร์ซาอุซึ่งเป็นมหาอำนาจทางน้ำมันทั้งนั้นนะฮะ
อืม
แล้วที่เหลือนี่แพงกว่าเราหมดส่วนของเอ่อเบนซินนี่เราอยู่กลางๆ
คือไอ้ที่เหนือเราได้ได้ถูกกว่าเราเนี่ยคือประเทศผลิตน้ำมันของจริงทั้งนั้น
ของ
ใช่ไหมฮะ
ขาใหญ่ด้วย
ขายใหญ่ด้วย
นะฮะ
อ่ะนี่คือข้อมูลจริง
นี่คือข้อมูลจริง
เรื่องของพลังงานที่คนไทยต้องรู้ ตอน เราผลิตน้ำมันได้ไม่พอใช้ แต่ทำไมยังส่งออกน้ำมัน ความต้องการใช้น้ำมันในประเทศ ปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ เก้าแสน บาร์เรลต่อวัน แต่ในปีที่ผ่านมา เราสามารถผลิตได้วันละ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาร์เรล หรือคิดเป็น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของความต้องการเท่านั้น ซึ่งหมายความว่าเรายังต้องนำเข้าน้ำมันดิบอีกกว่า เจ็ดแสนหกหมื่น บาร์เรลต่อวัน มีคนตั้งข้อสงสัยว่า ในเมื่อมีน้ำมันดิบที่ผลิตได้ในประเทศไม่พอใช้ แล้วทำไมถึงมีการส่งออกน้ำมันดิบ และน้ำมันสำเร็จรูปไปขายให้เพื่อนบ้านปีละหลายแสนล้านบาท ซึ่งดูจากตัวเลขเราน่าจะเป็นเศรษฐีน้ำมัน ความจริงก็คือที่เราต้องส่งออกน้ำมันดิบบางส่วน เนื่องจากเป็นน้ำมันที่มีคุณสมบัติไม่เหมาะกับกระบวนการผลิตและเทคโนโลยีของโรงกลั่นในประเทศ หรือพูดง่ายๆว่าโรงกลั่นในประเทศไม่สามารถกลั่นได้ ส่วนที่มีการส่งออกน้ำมันสำเร็จรูป นั่นก็เพราะน้ำมันสำเร็จรูปที่โรงกลั่นกลั่นได้นั้น เราใช้ไม่หมด ที่มีน้ำมันเหลือใช้ก็เพราะในภาคขนส่ง คนไทยหันมาใช้พลังงานทดแทนกันมากขึ้น ทั้งแก๊สโซฮอล ไบโอดีเซล เอ็น จี วี และ แอล พี จี มีผู้ใช้รถหันไปใช้ แอล พี จี เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งทำให้น้ำมันเหลือใช้ แต่ แอล พี จี มีไม่พอต้องนำเข้าจากต่างประเทศ แต่อย่างไรก็ตาม ต้องอย่าลืมว่าน้ำมันสำเร็จรูปที่ส่งออกนั้นมาจากน้ำมันดิบที่นำเข้ามาจากต่างประเทศ จะคิดรายได้ต้องหักลบต้นทุนวัตถุดิบหรือน้ำมันดิบที่นำเข้า ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เราส่งออกน้ำมันสำเร็จรูปประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสิบ ล้านลิตร คิดเป็นมูลค่าประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่น ล้านบาท แต่ต้องนำเข้าน้ำมันดิบเป็นมูลค่า เจ็ดแสนห้าหมื่น ล้านบาท เรื่องของพลังงานต้องการความเข้าใจ ต้องใช้ข้อเท็จจริงและความรู้ไม่ใช่ความรู้สึก